สวัสดีครับ สรุปสุดท้าย ที่นอนตรงนี้ก็เป็นของเขา ตัวน้อยๆ นี่ก็ลงมาด้วย ดูแต่หลงไม่ยอมไปไหนครับ หลงบอกว่า พ่อตรงนี้นุ่มมากเลย มีเบาะนุ่มๆ ให้นอน มีผ้าห่มของพ่อ ไม่ได้คิดเลยว่าพ่อต้องเอาไปซักอีก แต่ม่อมก็มานอนด้วย นอนเลยเนาะ นอนเลยครับม่อมเอ้ย นอนเลยครับ นอน นอนม่อม สรุปสุดท้ายก็คือว่า โดนแย่งที่นอนเหมือนเดิม จะปูจะเยอะขนาดไหน ก็โดนแย่ง โอ้ย น่าสงสารแท้เนาะ วัน พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เอ้ นอนฮอดพี้ เมื่อคืนนี่นอนฮอดหนุนหมอนนำ อิหยังกระโพดกระโพบักโม่บักแตง สูเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้ย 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 มาสนใจหยัง มาสนใจหยัง มาเบียดเสียดแล้วก็ อันนี้ต่อ อะ เบียดเสียดแล้วก็จั่งใด อันนี้ก็นอนต่อ บ่สนใจหยัง แล้วม่อมก็นอนต่อ อะ หลงก็นอนต่อ มีการสิงตาขึ้นมาเบิ่งนิดนึง พอเป็นยากระใส และสรุปสุดท้าย ฉันต้องนอนที่ไหนได้เนี่ย ไปที่ไหนพวกเธอก็ตามฉันไป เออ โอ้โห พี่น้องเอ้ย นะ เบิ่งโลด เบิ่งเอาโลด การมีหมานี่นะ ผมก็นั่งคิดอยู่นี่ว่า เอ๊ะ เราจะต้องทำยังไงวะ ถ้าเรามีบ้านหลังใหม่นี่ เราต้องทำห้องขนาดไหนวะ สงสัยต้องทำห้องกว้างประมาณเท่าไหร่นะ สัก 4 เมตรกว่า แล้วก็ยาวประมาณสักเท่าไหร่ดี ยาวสัก 6 เมตรเหรอ เพราะว่าอะไร ดูสภาพแล้วเนี่ย ดูสภาพแล้วเนี่ย น่าจะยาวประมาณนั้นแหละ กว้างประมาณนั้นแหละ เพราะว่าอยู่ตรงไหนมันก็ตามไปเบียดเบียนเหมือนเดิม ดีหน่อยแต่มันไม่ขึ้นเตียงนะเนี่ย ชอบนอนข้างล่าง สรุปสุดท้ายก็โดนแย่งที่นอนเหมือนเดิมครับ เออ คักเนาะสูเนาะ โอเคเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็มาบอกว่า สอดถูกแย่งที่นอนแล้วครับ พอสอดถูกแย่งที่นอนแล้วครับ แสบๆ ก็นอนเซย เออ สบายใจเขาละนะ แม่นบ่ สบายใจเขาละ เพิ่นกระดิกหางเด็กๆ สบายใจเขาละ เพื่อน <laughs> เออ อ่ะ นอน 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 คุณลูก เออ ตบดากบ่ได้ คิดฮอดหลาย เพิ่นฮักหลาย เพิ่นฮักหลาย ตัวนี้เพิ่นฮักหลาย เออ ครับ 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 ฮักหลายติลูก ฮักหลาย อ่ะ นอนลงไป เออ นอนลงไป เออ ตาเหลือกขลาน ขลาน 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 เออ ตาเหลือกขลาน ขลาน เออ <laughs> ครับ รักครับ ก็รัก โอ้ย ขี้ตามันออกหลอกอยู่ เออ เออ ครับ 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 โอ้ โอ้ บ่ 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 บ่เล่น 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 โอเคนะครับนะ เออ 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 สิลุกขึ้นมาหยังก็ว่านั่นเนี่ย เออ เออ โอเค สอดรู้สอดเห็นอยู่ โอ้ บ่แม่น แสบๆ หมาสอดรู้ สวัสดีครับ